ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจะมาเดิดกระเิดหน่อยนะคะวันนี้ไม่มีตากล้องนะจ๊ะใช้อ่ามือถือถ่ายวันนี้เราจะมาทําเก๊้วค่ะอ่าก๊้วในที่นี้วันนี้ทําทําก๊้วลองลองใส่ทําก๊้วไก่ลองดูนะคะอันนี้เป็นที่เราปั่นเสร็จแล้วเนาะ,ะอันนี้เป็นที่ปั่นเสร็จแล้วค่ะก็จะมีไก่มีพวกเห็ด<อ>พวก ต้นหอมพวกอะไรเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะเครื่องปุงก็ใส่ตามมีไก่มีเห็ดหอมมีแค่หลอดมีเห็ดหมูหแล้วก็มีไข่มีครื่องุงเครื่องปรุงที่ตามใจเราอะเครื่องปรุงตามใจเราเลยนะคะแบบซอสหอยนางลมซีอิ๊วขาวรสลูกงตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นแผ่นเขียว ช้อน้อนนกจุ่น้ำนิดน,นดนะึแล้วก็ตักมาจะหอ่อไม่สวยหรอกเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีฝีมือในการทำอะไรที่ที่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรศิละปะอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้เป็นผนเกีียวประมาณน,นี้อันนี้จะห่อสำหรับทอด,ด อ,อ,อันนี้มีแขงอนนีแข็งมาตาตก,ก็ไม่ตาก,ก็ไม่ว่าตาตาก็ดื่กกมอ,ะะอันนี้พับทะแยงนะคะพับให้มันเป็นทะแยงสามเหลี่ยมน,นี้แต่ว่าพอดีว่ามันมันเอ่อมันไม่ค่อยเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าอะ่ะมันมันเป็นสี่เหลี่ยมค่อนข้างออกจากผืนผ้าน,นึงมันก็เลยจะพับจะพับไม่ค่อยมุมแหลมเท่าไหร่มันจะมียี่ห้อนึงที่ ที่ที่แบบเป็นสีเลียมแบบแบบดีเลยอะ่ะไม่ไม่เป็นด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลยนี่นะคะแล้วก็แตะน้ำแตะน้ำแล้วก็แตะน้ำนะคะน้ำแล้วก็แล้วก็ถัแบบ ก,ก็คนห่อสวยก็ก็ดีเนาะแต่อันนี้ห่อไม่สวยแล้วเราก็จะไปทอดกัน,นะคะ่ะอร่อยอร่อยเน,นาะเ <c oughs> ดีย๋ยวทีนี้เราจะลองไปทอดให้ดีอันนี้ก็คือทำทำไว้ได้หลายอันเลยนะคะทำไว้ได้หลาย ทำกินเองในบ้านเลยให้เด็กๆด้ยวยก็ให้พอดีญาติๆเขาก็ชอบกินไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะไม่ได้เตรียมทําวีดีโอด้วย <c oughs> ไม่ได้เตรียมถ่ายคลิปอะไรเลยแค่ไม่อยากทำก็เลือกอยากถ่ายคลิปก็เลยเห็นโทรศัพท์ก็เลยให้มึงให้มึนตัวอบอ้วนๆนิดนึงนะ <c oughs> อ้าวต่อนะคะหน้าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าน้ำมันเราร้อนหรือเปล่ายังไม่ได้ที่นะคะน้ำมันยังน่าจะได้เราดีึงอนะ เพราะว่าเราทอดไปแล้วแล้วทีเนี้ยนึกได้ทำคลิปดีกว่าไว้ก็เลยเนี่ยก็เลยมาทำใหม่ก็เลยเอาพอดีว่าเอาหม้อออกไปแล้วเนาะเราเราทอดเราทอดเตาฟืนแล้วจ้ะเอาเตาฟืนนี่นั่งกินเล่าหน้าเตาไฟ แ,แก้มแก้มเล่าแก้มไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ลง่อดเลยเอาใหม่เนะาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอันนี้เรากราบแล้วเนาะกราบให้ตูดมันให้ตูดมันชี้ขึ้นแล้วตอนนี้ตอนนี้กราบให้ตูดมันชี้ลนะแล้นะคะเราทำแบบว่า เฉพาะกินมากเลยถามเขกแขกที่เข,เขามาบ้านว่าจะกินอะไรเขาก็เลยบอกว่ากินเกี๊ยวทอดกันแล้วก็เลยไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เอาออกทำแกนทำไปกินไปกินไปบนไป ทอดให้มันเหลืองๆตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีไฟเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบว่านั่งกินเหล้าอ่ะเนาะเราก็ต้องการให้มันแบบไฟสลัวๆอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่รอเกี๊ยวสุกนะฮะระหว่างที่รอเกี๊ยวสุกเนี่ย อันนี้คือชีวิตแบบวันหยุดวันหยุดของเรานะคะวันจยุดก็ดูดดูไปนะคะอันนี้เป็นแก๊งแก๊งกินเหล้าอันนี้เราจะมีแะร แผ่นเกี้ยวเราก็มีขายด้วยเรามีเห็ดหนูมมีเผ็ดเกี้ยวมีเครื่องปรุงอะไรจ้าอะไยซองอยูุยอะไรกัน ทั้งหลสมาชิกยังไม่ครบนะคะว่าสมาชิกพาหมาไปขาหมาไปเข้าหองน้ำอุ้ยแม่เยเนี่ยมันเริ่มพองแล้วเริ่มพองนะอ่ะอ่ะอ่ะอสวยหนึ่เสร็จแล้วจัดจานไหมเน่ เหลืองๆกับกรอบเาะกรอบกันแบบนีะทอดให้มันดูแบบว่าให้เหมือนคนทำเลยนะนี่มันแบบว่าตัวอ้วนๆไส้เยอะๆส่วนอ้วนไส้เยอะนะอ่พร้อมเสิร์ฟจ้าแต่จริงๆเขาเขาอยากได้ไอ้ซอส

Test mal. Ja, mache ich, mache ich, mache ich. Da sieht doch gar nicht aus wie Huhn. Probieren wir mal. Also ihr seid eingeladen. Ja. Und. Oh Eva ist auch schon was, ist Eva ist doch schon Sag mal Als Snack? Ja. Ähm. Serb. Serb, <laughs> Serb Okay. Hallo <laughs> Oh, okay. ah. เดี๋ยวจะไปทำเพิ่มแล้วก็ไปทอดเพิ่มนะคะมีคนบอกแปว,ว่าแสบสส <laughs> และแสบ